ไฮสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็น ตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา แปดโมงเช้านะทุกคน ตอนนี้ ยี่สิบสี่ องศาทุกคน เมื่อกี้ ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบสี่ องศา เห็นไหม ยี่สิบสี่ องศา โอเค เดี๋ยวจะมาตอบอ่าคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ก็คอมเมนต์พี่ๆที่ถามมาเนาะ ถามว่าทำไมไม่ทำประตู ทางเข้าตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าไปแบบตรงๆบ้านตัวเองใช่ไหม เออเพราะว่า เวลาเส้นทางเราวิ่งมาเนี่ย รถมาปุ๊บแล้วผมก็จะเลี้ยวเข้าตรงเนี้ย เลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วก็ไปเลี้ยวข้างๆบ้านอะไรเงี้ยพี่ อ่า เอฟ ซี ก็เลยถามว่าทำไมไม่แบบให้แบบ รถเข้าตรงๆตรงเนี้ยคือตรงนี้เนี่ย อ่าหลักๆเลย ตอนที่แม่ผมยังไม่มีหลาน นะตรงนี้ก็จะเห็นเป็นร่องร่องเห็นไหมทุกคน ทำเป็นร่องที่จะปลูกผักปลูกถั่วนะ อืมทีนี้มีหลานก็ไม่ได้นี่ละ ก็เลยว่าสถานที่ตรงนี้เอาไว้เฉพาะแบบปลูกผักสวนครัวทุกคนเออเอาไว้กินเหลือกินก็ไปขายในตลาด นะก็เลยไม่ได้เปิดประตูตรงนี้ เป็นแค่ประตูทางผ่านเฉยๆแค่ก็ก็เปิดเดินเข้าไปได้ทุกคนเนี่ยก็เดินเข้าไปได้นะ เออก็เป็นประตูแค่ทางผ่านตรงนี้ ก็เลยแบบเข้าไปตรงนู้นแทน นะครับ ทีนี้ย้อนหลังกลับไปอีกก่อนหน้านี้อีก ที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ของผมนะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ของผม เขาขายให้อีกคนนึงไปแล้วก่อนหน้าที่ผมจะมาซื้อที่ที่บ้านที่ผมปลูกตอนเนี้ย เออทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรั้วกั้นตรงศาลพระภูมิอ่ะแล้วก็ต้นราชพฤกษ์ตรงเนี้ย ไปถึงตรงนั้นเนี่ยตัดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตอนหนึ่ง ตอนหนึ่ง เจ้าของที่เนี่ยเขาก็เลย อ่าเขาเรียกว่าอะไร ปล่อยเอาไว้ตรงเนี้ยให้เป็น ทางเข้าคล้ายๆบ้านจัดสรรนะทุกคนคล้ายๆบ้านจัดสรรนะอันนึกภาพตามว่าตรงเนี้ยเป็นที่ของสาธารณะ ซ้ายขวาก็จะเป็นที่แบ่งขายแบ่งขายแบ่งขายเข้าไปเรื่อยๆ อ่าประมาณนั้น ก็เลยไม่ได้ทำรั้วประตู บนหน้าบ้านเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ที่ของเราแต่ปัจจุบันนี้ผมซื้อเอาละตรงเนี้ยเจ้าของเจ้าของที่เขาขายผมก็เลยซื้อเอาตรงเนี้ย อืม ก็จะมีประมาณนั้นเนาะ และส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของที่ดินของลุงผมก็ซื้อพร้อมๆกันเลยนะทุกคนตัวนี้กว้างมากน่าจะ กว้างจริงๆนะน่าจะไร่กว่ามั้งเกือบเกือบสองไร่นะ คิดว่านะทุกคนยาวยาวอยู่นะ ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรหรือเปล่าเนี่ยจากตรงนี้เลยนะเนี่ย นู่นมุมนู่นไปโซนบ้านน้องผมข้างหลังบ้านลุงผมบ้านลุงผมหลังใหญ่มากนะหลังเนี่ยเป็นบ้านไม้เลยทุกคนเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ ก็นั่นแหละก็ทำให้เห็นว่าประตูเนี่ยมันก็เลยเข้าไปข้างๆ อืม ทุกคนบรรยากาศตอนเนี้ยมีลมพัดด้วย มีลมพัดด้วยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูต้นงิ้วนะ ต้นงิ้ว ต้นมะม่วงเออแล้วก็ อ่ามีพี่พี่ เอฟ ซี ถามมาว่า ไม้เนี่ยทำไมต้องเอาไม้ เออเขาเรียกว่าเป็นไม้อย่างดีเลยจริงๆดีมากนะ เป็นบางบางอันเนี่ยเป็นไม้ประดู่นะทุกคนใช่จริงๆบางอันทุกคนเห็นไหมลวดลายเนี่ย เนี่ยลวดลายนะมันมีลายของไม้เห็นปะจะเป็นลวดลายที่สวยมาก ทีนี้ถ้าว่าทำไมมันถึงมาทำเป็นรั้วแบบเนี้ย ไปขอซื้อจากโรงเลื่อยทุกคนไม่งั้นเขาก็เผาไปทำถ่านอะ เออประมาณนั้นไปซื้อจากโรงเลื่อยก็ซื้อเป็นรถรถอีแตนรถรถไถนาเดินตามทุกคนไปซื้อเป็นคันรถคันรถแบบนั้นเลยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเศษไม้เห็นไหม เออก็เลยอยากจะรีวิวให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันเลยว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นรั้วไม้ทุกคนเห็นไหม แต่ถ้าถามว่าไอ้ไม้พวกเนี้ย ไปทำ ถ้ากลับกันที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์นี่รวยผมบอกเลย อันเนี้ยไปขายไปมันเพราะว่ามันเป็นไม้ชนิดแข็งมากเป็นไม้แข็งเลยนะดูมันทนแดดทนฝนมากอะทุกคน เออมันทนแดดทนฝนมาก นี่ต้นงิ้วใครบอกว่าต้นงิ้วมีหนามไม่มีนะ <laughs> ปีนเลยนะทุกคนอย่าสนใจปีนเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอันนี้ก็คือมักงิ้วบ้านบาสตีเอิญว่ามักงิ้วจริงๆนี่ตำกินได้เด้ทุกคน จะเซาะเซาะเซาะเปลือกมันออกคล้ายๆมะละกอ คล้ายๆมะละกอแล้วก็เซาะเซาะเปลือกมันออกแล้วก็เราสามารถตำใส่ ปลาคามสมเปรี้ยวเลยนะ เนี่ย ทุกคน เห็นปะ โอ้ย รั้วบ้านที่พี่พี เอฟ ซี บอกว่าโอ้ใหม่ยังดี ใหม่นี่นะสิแพงกว่า น่าจะไปซื้อเอาแผ่นแบบใหม่เชอร่าหรือว่าเป็นแผ่นอันนั้นมาติด กะ อันนี้มันเสียเงินน้อยนะพี่เอาจริงๆไม่มันเสียเงินน้อยบางที่เนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้อนะ ในช่วงที่แบบ เขาทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ในช่วงที่แบบเขาไม่ได้ทำถ่านขายอ่ะปัจจุบันนี้พวกโรงเลื่อยอ่ะที่เขาไอเนี่ยเขาก็เลยแบบผันตัวมา เออทำเป็นถ่านไปด้วยเพราะว่าไม้มันแข็งมาก เนี่ยอันนี้ก็เป็นรั้วไม้เห็นปะ ก็ไปเอามาจากโรงเลื่อยทุกคนฝั่งนี้จะเป็นไม้แผ่นแบบแผ่นบางๆบางๆกันนะคือสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้มันแข็ง มันแข็งมากเนี่ย ดูผมหักยังไม่หักเลยอ่ะขนาดว่ามันตากแดดตากอะไรนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันแข็งมากเลยนะเดี๋ยวผมจะลองหักดู อืมเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะทุกคน อืมมีไม้ประดู่ แล้วก็บานวาซี่ไม้แดงเนี่ยเห็นปะ รั้วบ้าน โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมกลับบ้านมาอีกครั้งหน้าเนี่ย ต้นมะม่วงแถวนี้ก็จะมี ลูกมีอะไรออกมาแล้ว เคล็ดลับให้มะม่วงโตเนี่ย ให้พี่ๆคอมเมนต์ มาได้นะครับ ว่าจะทำยังไงดี <laughs> นี่ต้นมะยมมาก็ไหว้ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิข้างบนนี่ศาลเจ้าที่ <laughs> เออ บ้านเจ้าที่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูบ้านน้องผมนะ แป๊บนึง เพราะว่าบ้านผมผมก็ถ่ายให้พี่ๆทุกคนดูแล้ว อันนี้เป็นรถอีแตน รถไถนาเดินตามทุกคน จริงๆเป็นรถอเนกประสงค์เลยนะทุกคนแบบสามารถที่จะ บรรทุกนู่นบรรทุกนี่ได้แบบบรรทุก เอ่อข้าวสารบรรทุกไปดูคลิปเก่าๆของผมเลยนะทุกคนที่ผมมาทำนาปีปีก่อนๆอ่ะก็บรรทุกข้าว เออบรรทุกข้าวบรรทุกคือเป็นรถใช้งานอ่ะ ใช้งานจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นแบบ ทางภาคอีสานปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นรถกระบะทุกคนกระบะแบบขนหญ้าขนฟางขน อาหารไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวอะไรประมาณเนี้ย ช้าง ช้างบิน ผมบอกเลยว่าคันนี้ยี่สิบกว่าปี แล้วก็จะมีคนมาขอซื้ออะเป็นหางตาช้างอะทุกคนสามเกียร์ที่เป็นตาช้างอะเฉพาะไอ้พวกไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวชุดเกียร์มันนั้นเนี่ยชุดเพลาเกียร์พวกเนี้ย เขาขอแลกอ่ะเขาเอาคันใหม่มาขอแลกแต่ผมไม่ไม่ขายเพราะว่าคันนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากแล้วก็หาเงินให้ผมเยอะมากเมื่อก่อน ใช้ลำนี้แหละใช้คันนี้แหละ ไปรับจ้างขนนู่นขนนี่ เออ ได้จังนี่คือบ้านน้องสาวผมนะ บ้านน้องสาวผมนะ แต่ผมก็งงว่าเห็นพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าทำไม แถวนี้เขาทำ ไม่ทำแบบเหมือนกับว่าทำเทคานข้างบนก่อนแล้วก็เทหลังคาค่อยๆก่อ เออ แต่แหละผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ผมก็เออเข้าใจผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจแต่ปัจจุบันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมส่วนใหญ่เขาชอบทำแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างจะเห็นเยอะด้วยนะทุกคน เออ แล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่า ทำไมชาตรีแบบ ไม่อายไม่กลัวที่จะแบบพูดภาษาไทย ฮะ เราพูดให้คนเขา ให้คนเขาเข้าใจอ่ะ คนเขาเข้าใจแล้วก็เป็นภาษาที่เราสื่อ สื่อสารให้ เอฟ ซี เราได้ดูอาเจ้า อาเจ้า เอ้ยกินยังบักละ ขายถิ่มป่ะฮะแอะอี ค่ายดีป่ะฮะ ฮะ ทักทายกล่องดูละสบายดีดูละจุบจุบดูจุบจุบจุบดูบายบายดี เออยุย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  ยุยยุยยุย เอาแม่สมพักเสียนบ่ได้เปล่าเนี่ย ป้าเด้อแม่เอิ้นที่มันกินข้าวแน่
กินข้าวเลิกกินข้าวเลิก กินข้าวเช้า
ทักทายกล่องดูล่ะ มัวโดมิ มัวนี่เขิน
อาหารเมนูหลายอย่างมื้อนี้ อิหยังนะ
เป็นยังไง
สมผักเสียนชอบเทียนกับมักนะ
อืมคำพญาเพิ่น อันนี้คือ ไก่ย่าง
ปิ้งไก่
ก็คือปิ้งไก่หลาด ย่ำ อันนี้ย่ำอันนี้คือสมผักเสียนอันนี้
ปิ้งไก่ลาด แจ่วปลาแดก
น้ำจิ้มหรือว่าแจ่วน้ำพริกนะทุกคน
นี่แกงขี้เหล็ก
อันนี้คือแกงขี้เหล็ก
แกงเล็ก
แกงขี้เหล็กใส่บังหอย
แกงเล็ก
ปลาตัว
มาก็เลยง่ายง่าย
แกงขี้เหล็กนี่ทุกคน ผมสื่อกินอยู่อันประเทศไทยอะนะบริษัทที่สื่อกินอยู่ประเทศไทยฮะมันจะเป็นหนามนะแม่เนาะ มันจะเป็นหนามยุพี่ฮะคือแบบนี้คือประมาณว่าต้องใช้คำว่า original ก็แม่นะทางภาคอีสานเพิ่นก็จะกินแบบนี้คือกันอ่ะบริษัทที่เสือว่าเพิ่นก็กินคือกัน แบบเหนียวๆเลยนะทุกคนเนี่ยมันแบบนี้เลย แกงใส่หนังวัวหนังควายเพิ่นก็กินคือกันทางภาคอีสาน อืม ยังดอ
อันนี้จูบปาก
จุบปากหน่อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาจีนนั่งกินข้าวกันทุกคน
จูบปาก
แปดโมงเช้า จริงๆมื้อนี้ฮะ
กินข้าวโพดปะ
กินเช้าโพดได้ได้มื้อนี้ฮะ
ปกติก็ท่านจะกินข้าว
อันยังข่าว อันยังบละ อันยังบละ อย่าเฮ็ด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 เอาให้เอาไว้เด้อ มาพี่มากินข้าวน้ำลุงไหม
ปกติไม่ได้กินข้าวเด้
โอ้บ่ได้กินข้าวสายตัน
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเด้ วันนี้ได้กินแต่เช้าเติบว่า
อันยังเว้ยอันยังเว้ย
ยังอีกแหละ ฮะ
อะไรเอ่ยที่อยู่ในป่า
อะไรเอ่ยอยู่หน้าป่าแวบแวบ เอาเอาเอา อย่าให้ห้องไร
แล้วก็จะห้องไห้ เนาะเดี๋ยวเนาะ
กินกิน
มามายืนเอ๊บ เอ๊บ
ชิมมึงดูเดี๋ยวชิมมึงดูยำ
อายุดู เอาเทมมาเทมอันนี้มาเอาไว้ก่อนตากแดดไว้ตากแดด อันยังเดี๋ยว รถไป
คอยเนี้ยมันบอก
ยังมาแมนบ่ บ่แมนยังมานั่งกินน้ำกันเนี่ย ไปยังมาไปยังมาต่อ
เอานู่นไปนู่นไปดู
ใครมัน
อะไรไหนก็ได้
ยังไงมันตัวใด
ยืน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 
โดโต๊ะซิมมังแลนโด เป็นยังไงบ่แซ่บ กินโลด
โดมันบ่เคยกินค่ะ บ่เคยกินของแปลกๆนะบุจู
อีหลีดิโด
อ่า นั่งลงเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้นี่ บ่ว่าแกะแน่แกะแน่ช่องแกะนี่นี่นี่
แกะแหน่ไปบอกกินแหน่นะเพิ่น
ฮะเอา
กินนะ
จักมันยังหมอเนี่ยให้แกะตลอด เงินยังกระช่างให้แกะก่อน
กันเลย
<laughs> เราเจอหนอเก็บก่อนหินก่อนยังว่าอะไรก็ให้แกะแล้วนะ แกะเนี่ย มา
อ่า
<laughs> อ้าวล่ะ <laughs> ลูกยืนด้วยถามลูกยืนด้วย ลูกยืนด้วย มีแต่ให้แกะ <laughs> ว้าย
แต่ขี่มันเองแล้วบ่ให้แกะ มันจะขี่แล้วบ่ให้แกะ มากับเป็นเส้นนั่นน่ะเกิน
อ่า ลุกอ่ะลุกลุกลุก ไอ้ทักทายกล่องเพิ่นเลย เอ๊ะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ฮะ
บายบายลูกบายบายลูก
อืม บ๊ายบายพี่น้องมันด้วย บ๊ายบายด้วย ไปแล้วพ่อเฒ่ากินข้าวมา ไปไหน
มากินข้าว วางเงินให้ใช้
เกิดพักมา
เลย
ไปถามมา
ได้ไล่ไปได้เท่า
สี่หมื่น
โอ้
มันให้บอกให้ไปซื้อรถมัน
รถยังรถไทย
รถจักร
เออ
รถจักร
เจออยู่นี่เบ้า
ต้องไปซื้อซื้อเงินเอาไป
ไปพาไป
ถือเสื้อนบ่
เนี่ยเนาะ
ถือเสื้อนบ่
อยู่ใต้ อยู่ข้างปากข้างป้าอยู่
มือหนึ่งมือสองนี่แหละรถจักรของไทยให้กระบาบกับมัน
อืม
อยากเฮ็ดเฮือนกับปะนี่ ยังมันบ่ไปน้องฮะ
มันบ่ไป
แต่อุก
อันนี้คือเงินลูกไทยหาเงินลูกไทยฝากมาเป็นบ่
เออมันบังเกิด้ผู้เดียวแล้วบ่เฮ็ดเฮือนกับปะนี่
โอ ทุกคน เนี่ยคือ พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็คือญาติๆแล้วครับเพิ่นมีลูกชายแล้วครับเพิ่นไปหาเงินอยู่ไทย ฝากเงินมาซื้อรถ
เฮ็ดเฮือนกับปะนี่
เพื่อนก็อยากเฮ็ด
ผู้เดียว
คือก็อยากขยันดีล่ะ
ดุอะไรขยันอะไรได้
ที่เขาก็
เออ
มันไม่อยากพายกระเป๋าแล้ว
หืม อะโยเปิดให้ได้ฮะ
อืมอืม
โดดแล่นล่ะ
รถไทย
โดโดโดแล่นโดโด
ใคร
แมวแมวแมว แมวแมวมาแมว
สุดเพิ่นจะคือสุดอันกระเจ้าไปอูดยุ่งเอาไหม <laughs> ไหวอะลีได้เบิ่งครับมันเปิดประตูให้โอเคนะ
ผู้เดียวมันนะลูกเมียเด้ บ่แม่นลูกเราเองลูกเราเองอีจุกกับบักกอนค่ะ อยู่ไปใช้อยู่เหือน
โอเค
ลูกเมียเล่าได้ บักเกิดค่ะ
โอเค
เป็นคนนะเป็นคน
อืม
เป็นอยากได้อยากดีไม่แต่ละบอกค่ะ มึงดูน้องอยากได้รถนี่ ทางให้น้องอีกแล้วเนี่ยเพื่อนกับผู้พิการนี่ก็ท่านใดมุ่งท่านใดอันนั้น
เฮ็ดอิหยังแน่แล้วนะ เฮ็ดงานอิหยัง
จากงานผักบ่งบางงานยังไปอยากมาเห็ด
อืมเก็บผักบุ้งส่วนใหญ่ก็จะสิให้เก็บเมาแม่
อืม
จะตายฮะ แบบคืออยากได้เงินหลายก็เมาบ่ได้เฮ็ดรับได้นอนดอกคน
จ้า อืม มาอยู่มา บักเล่นกันได้ก็ยังเห็ดบ่ได้กลับมาอีกเมื่อยปะ ก็เมาเนาะเห็นงานผักบ่ง
เช็ดน้ำกัน
เห็นกันกับบักกอนบ่ กอนบ่มาแล้วบ่เลื่อนบ่แล้วยังบ่แล้ว
งานน่ะคนมันมี
อืม
ใจสู่คนมันบ่มีก็เฮ็ดให้มีกำลังใจสู่
มันอยู่เฮือนก็มีแต่มันหันหา
หมา เกินมาถามว่า
อึดข้าวอึดน้ำก็มีแต่มันหาพอจะเฮ็ดอิหยังพอฮะบ่
มา
ให้หาอิหยังเป็นล่ะบ่ล่ะ
อืมโหเราจะหาหยังเนาะ
เรื่อยใหม่ก็บ่เป็น ก็ว่าชาวอันหน้าอยู่ผู้คนก็มีแต่มันฮะ
หอยเนี่ยบ่แย่บ่แม่
บ่
โดดกินด้วยล่ะ
มาพระเล็กอะไรของมันน่ะ
ไม่ใช่ เต
นี่ไง
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาให้
มาพระเล็กว่าไป
อ่ะ ไปกินนมเลย ตื่นแต่เช้า เอา เอา ไม่ใช่เขา เขาอึดกับ อึดเขากับมีแต่มันหัดผากเงินชื่อเขาเลี้ยง อยู่กันเขาซาสอบสามสิบสอบ
ไปกับไผ
หน้าโคก ถ้ามันบอกไปกรุงเทพมันกับไปหาเดือยใหม่ขายกบ ดูนับเดี๋ยวผิดเป็นนัวแม่นมันมืดนะคุ้มมันมืด
เฮาเห็นบ่แม่ เฮาเห็นเฮาเห็นหมออยู่บ่
บ่เห็นแล้ว
คนขยันน่ะ
เอาบาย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 คอยเด็กลงกรุงเทพอีกเด้ว่าฉัน คอยมาแต่น้อยพุ่นได้อันนี้คอยใหญ่แล้วได้
จนแย่
พี่นาแล้วที่พยายามอีกพี่นาแล้ว
เดี๋ยวไปเที่ยวไทยบ่ล่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวไทยอีกแล้วพี่นาเนี่ยเนาะแหละเนาะ
อ๋อ
อืม ฮะ
นี่นี่กล่องกล่องด้วยนี่
เนี่ยเนี่ยอืม
เนาะ อืม
มาแล้วบ่ไปบ่
แล้วก็
ไปบ่เป็น งานบายแล้ว
อืม อยากไปประเทศไทยบ่ล่ะ ไปเที่ยวไทยนำแม่เนาะไปปะ
ไปบ่ ไปบ่
ฮะ
เวลามาแต่น้อยๆบักลา
หืม หืม
เห็นบ่ อ่านอ่า
อ่า อยากผ่อนแล้วได้มือเพื่อนนะ
บายบาย
มือหมอลำอยากผ่อนแล้วได้ฮะ
อ่า
บักลาจะ
อืม
ห้องเพลงศาสตร์บ่บักลาบ่
อืม
เพลงศาสตร์ไทยมากแล้วเขาลบยืนเคารพธงชาติบ่
เออ ฮะ
อืม
เอาโยโยโย่ใช่ใช่
เด็กไทยอะ
เกิดอยู่ไทยแหละอันนี้แหละเกิดอยู่ไทยฮะ
เออ โรงพยาบาลหลาดพิพัฒน์
เออ
<laughs> หลาดพิพัฒน์สายสาม
มาอยู่ลาว เกิดอยู่ไทยมาอยู่ลาว
เด็กสายสามเลย
อะไร
ไอ้ยังมาละ
เฮ็ดจังได
อืมเดี๋ยว
ดูแล้วมันยาบ้านฮัลโหล
เอาไป
อืม หายเลย
ไปไปไปหาอะไรหมูอะไรมาพูดไปไปกินข้าวกับบ่แล้วโอ๊ย
บายบายด้วยล่ะเนี่ย
บายบายกล้องบายบายกล้องบายบาย
เดี๋ยว บายบายด้วย มันมันแอบมันแอบอ่ะทุกคนมันบ่ได้อิหยังดอกมันบ่ได้เจ็บหยังดอก อืม
ไปกินนมเลย
ไหนกินนม
เบ้อไปกอดนมให้
ไปละบาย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 เดี๋ยว
อ่ะบาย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  อ่ะบาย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 นะใครจะกินปูปีอ่ะบายบาย
เอาบายบายกล่องกันด้วยบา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 ย
อันเด้บายบายกล่องบายบา ยใครจะไปกินนมก่อน <laughs> จะหาย
ไปเลยทุกคนบายบาย